โอ วิ อุ กะ โอ วิอุกะ ขออัญเชิญ องค์พญาครุฑไตรคฑาพุทธบารมีขออัญเชิญพ่อนารายณ์ ขออัญเชิญท่านพญาหัวเงินหัวทอง ขออัญเชิญ ท่านพญาเต่าเรือนโตโรงราชพิธีณบัดนี้ ขออัญเชิญ องค์พญาเสือโคร่งผู้เรืองฤทธิ์โตโรงราชพิธีณบัดนี้ด้วยเถิด ขออัญเชิญท่านพญาคชสิงห์ผู้เรืองฤทธิ์โตโรงราชพิธีณบัดนี้ด้วยเถิดพระเจ้าค่ะโอ้ ขออัญเชิญปู่ถึงเป็นไทยเจ้าพ่อเสือเจ้าพ่อขุนด่าน ขออัญเชิญท่านพญาเสือโคร่งพญาคชสิงห์ ขออัญเชิญ เชิญเชิญสู่โรงราชพิธีณบัดนี้ด้วย เถิดพระเจ้าค่ะ ราชสีห์สู่โรงราชพิธีณบัดนี้ด้วยเถิดพระเจ้าค่ะ สีหังนาคังโอ ราชสีห์สีหัง โอพญาราชสีห์สีหังนาคังสีหังราชาสีหังราชาสีหัง นา คัง ขออัญเชิญท่านพญาราชสีห์ ผู้เรืองฤทธิ์สู่โรงราชพิธีณบัดนี้ด้วยเถิดพระเจ้าค่ะ โอม โอ วิเวสุเว อะยาวยะเสภุเสวะเสตะอะเส รัวสะพยา ปาราเพื่อผู้เรืองฤทธิ์ โต ราช เออพระเจ้าค่ะ โอ้ องค์พญา ปลาไหลเผือก องค์พญาปลาไหลเผือกเวกิเนอะยาวยะเสภุเส โอมองค์พญาเต่าเรือน สันอุกาสะนะโมนมัสการ ข้าพเจ้าขออัญเชิญเจ้าพญาเต่า นาสันติโย พญาเต่าเรือน พระเอ๋ยพระเจ้าค่ะ องค์ราชพิธีประทานพร โอมสัตติมิระโอมสัตติมิระโอมสัตติมิระด้วยโรงคาถาแห่งยานบารมี พยา ผู้ศักดิ์สิทธิ์ สู่โรงราชพิธีณบัดนี้ด้วย เถิดเจ้าค่ะ องค์ภานุ สิบสองนักษัตริย์องค์พระการสู่โรงราชพิธีณบัดนี้ด้วยค่ะขออัญเชิญองค์พระพุทธจตุคามรามเทพ องค์พระราหูองค์พระพระกัน สิบสองนักษัตริย์หมู่เมืองรัก ขออัญเชิญเชิญสู่โรงราชพิธี ประทานพรด้วยเถิดเจ้าค่ะ ข้าพเจ้าขออัญเชิญ เจ้าพ่อหลักเมืองพระเสื้อเมืองประสงค์เมืองโกสิงห์สมิงไพรเจ้าพ่อเสือเจ้าพ่อขุนด่านเจ้าพ่อเขาตากบาเจ้าพ่อเจ้าแม่เขาคิดจะปวดเจ้าพ่อเขาสอยดาว ข้าพเจ้าขออัญเชิญโเรศโคยันกูว่านกูยาแม่นางกวักผู้มีจิตใจเมตตา เชิญเชิญทุกรองตราถึงกุมารโรกุมารีครูเรศครูยันครูว่านครูยาครูเวทมนต์คาถาครูทุกพระองค์ที่ทุกท่านได้ทำจิตเป็นสมาธิขออัญเชิญสู่สถานประพิธีทุกๆพระองค์ณบัดนี้ด้วยเถิดเจ้าค่ะ สาธุกาสะนะโมนมัสสะ น้องเจ้าของ ที่ข้าพเจ้าเอ่ยพระนามถึงปีเอ่ยพระนามไม่ถึงปี ตลอดถึงกุมารโรกุมารีชายชายที่ต้องสู่ยังประพิธีณบัดนี้ด้วย เถิดเจ้าค่ะ บัดนี้องค์รมาครูทุกๆพระมาพจรสวรรค์ อยู่ในกามภพจังหวัดองค์ทุกองค์บาดาลเชิญหมดทุกองค์ทรงยังประพิธีขออัญเชิญญาณบารมีอันศักดิ์สิทธิ์องค์มหาเทพมหาเทวีองค์รมาครูประทับยังพระประพิธีณบัดนี้ขอเชิญเครื่องดนตรีพิพาทเพลงเพลงเสมอเข้าที่เชิญองค์รมาครูเข้ายังที่ประพิธีณบัดนี้ด้วยเออเจ้าค่ะ สาธุกาสะนะโมนมัสการ ข้าพเจ้าขออัญเชิญพระสยามเทวาธิราชเจ้าผู้คนท่านบูรพาองค์ที่พ่อปิยมหาราช ขออัญเชิญองค์ที่พ่อกรมหลวงชุมพร ข้าพเจ้าขออัญเชิญวีรกษัตริย์วีรสตรีพร้อมทหารเอกผู้พไทยเจ้ามาเถิดเจ้าข้า รัว เชิญมาประทับ ยังอัครประพิธีที่จะได้ต้อนรับด้วยเถิดพระเจ้าค่ะ ปู่ฤาษีพรหมรอดเป็นที่เรียบร้อย คำบูชาองค์พระมครูปู่ฤาษีพรหมรอด และองค์เทพเทวาตวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะ ขอน้อมถวาย ดอกไม้ธูปเทียน แด่คุณพระพุทธเจ้า คุณพระธรรมเจ้า คุณพระสงฆ์เจ้า องค์เทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายพระพรหม พระอินทร์ปู่ฤาษี พรหมรอด ปู่ฤาษี วยราช ปู่ฤาษีทั้งร้อยแปดพระองค์องค์พญานาคราช องค์พญาลิงลม องค์พญาหนุมาน องค์มหาอุด องค์ลิงลม องค์พญาหนุมาน พญาไก่เถื่อนพญาภารี องค์พด พญาราชสีห์ องค์ปลาไหลเผือก ข้าพเจ้าขออัญเชิญบูชาหงเงินหงทอง และองค์บรมครู องค์เทพพรหมเทพยดาเจ้าทั้งหลาย ครูบาอาจารย์ องค์เทพเทวา เทวดาที่ล่องหน สัญจรไปมา รุกขเทวา ฤกขเทวาปู่ฤาษี ทั้งร้อยแปดพระองค์ ข้าพเจ้า ขอนมัสการ มอบถวายของ ที่ประทับ ขอองค์เทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย องค์บรมครู ที่ได้อัญเชิญมา จงรับ ด้วยจิตยินดี สาธุ ขออัญเชิญองค์เทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายองค์บรมครูและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ได้จัดทำใบสีอานิสงส์และเครื่องสักการะบูชา ที่จะน้อมถวายขอองค์เทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายองค์บรมครูโปรดจงรับด้วย จิตยินดีด้วย เถิดพระเจ้าค่ะ ใบสีพญานาคใบสีตองใบสีพรมใบสีพรมเทพ นี่ก็จัดชมโดย ตำหนักอากงและก็ ตำหนัก องค์เทพพ่อกรมสรรพโรคสรรพภัยสรรพเคราะห์ตัวนอกสรรพเคราะห์ตัวในที่เราได้เคยกล่าวคำล่วงเกินด้วยกายด้วยใจด้วยวาจารุ่นรุ่นน้องกล่าวคำขอขมาอภัยนะ ถือทั้งสามคนเลยทั้งสามคนเลยเป็นศิษย์เอก ถือว่าเป็นศิษย์ผู้พี่ตั้งนะโมสามจบเอาว่าดังๆพร้อมๆกันนะลูกศิษย์ทุกคนว่าดังๆพร้อมๆกัน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัส